แฮมแฮมแฮมสลามอะลัยกุมครับทุกท่านวันนี้อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวโอ่งบ้านคลองสิบหกนะครับผมนี่เลยนี่หน้าร้านเขาก็มานี่นะมีเสียงนกกรงหัวจุกดังลิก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 นะครับผมอยู่ตรงนี้นะ อ่าอยู่ที่คลองสิบหกฉะเชิงเทรานะครับผมไปทางตลาดคลองสิบหกเลยจะมีเจอป้ายป้ายเขาเยอะมากนะอันนี้ผม เข้าทางอ่าซอยอันฟารานะครับผมหรือว่าจริงๆมันเข้าได้หลายทางนะแต่ว่าอันนี้ผมเจอป้ายตรงนี้ก็เลยเข้าซอยนี้แล้วกัน นะครับผมเลี้ยวขวาเข้าไปตามป้ายเลยนะครับผม นี่ครับถนนจะเป็นดาวอังคารหน่อยนะเนี่ยนะซอยอันฟารานะครับผมเข้าไปในซอยเสร็จแล้วก็นี่แหละครับผมขับตรงมาอย่างเดียวเลยว่า สักเมื่อยหนึ่งนะจะเจอเลี้ยวซ้ายแรกนะครับผมเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับผมฟรึบเข้าไปนะ นี่นะครับผมร้านจะอยู่ขวามือนะนะเห็นไอ้โอ่งโอ่งสีทองทองนั่นนะครับผม แล้วก็หาที่จอดกันริมทางนะครับเนี่ยเมนูของเขาเป็นไง โอ้โหก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับผมจริงๆเขาไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะเขามีหลายอย่างเนี่ยเมนูเล่มเบลเลอร์แล้วตีหัวแตกกันนะเมนูเขาเนี่ยความที่หนาจัด <laughs> นี่นะ จริงๆวันนี้ผมตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับผมแต่ก็เนี่ยดูเมนูเขานะเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะ แล้วก็จะมีนี่เลยครับพวกอาหารจานเดียวนะอาหารตามสั่งของกินเล่นนะครับพวกเกี๊ยวพวกอะไรพวกนี้นะครับผม ส้มตำน้ำตกมีนะจ๊ะลาบเลือดมีนะไอศครีมก็มีบิงซูก็มีนะครับผมราคาก็ไม่ได้แรงนะ แล้วก็พวกโรตีนี่นะ จริงๆอยากลองชิมโรตีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้สั่งนะวันนี้เพราะว่าตั้งใจจะไปกินก๋วยเตี๋ยว นี่นะครับผมน้ำแก้วละสี่สิบบาทนะครับผมราคาไม่ได้แพงนะเป็นพวกอิตาเลียนโซดาชาไทยโกโก้เย็นอะไรอย่างนี้นะทั่วไปนะ วันนี้ผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออ่าที่เป็นเป็นหม้อไฟมานะครับผมเซตหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะถ้าจำราคาผิดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่เลยนะอันนี้คือที่เราจะกินกันเนี่ย ไม่ใช่หมดนี่นะเขาทำมาเป็นหม้อไฟเนี่ยครับผมอันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆว่านี่นะเนื้อเขาตุ๋นมาแบบนี้นะนี่นะที่มาของก๋วยเตี๋ยวโอ่งเขาเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาใส่ไว้ในโอ่งนะเลยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับผม ผมไปช่วง สามสี่ โมงเย็นแล้วนะเนี่ยน้ำจะหมดหม้อแล้วนะนี่ครับทุกอย่างใส่อยู่ในโอ่งเกือบหมดเลยนะครับผมบรรยากาศในร้าน เป็นไงรองรับได้หลายโต๊ะอยู่นะครับผมแล้วก็ ไม่แบบเป็นร้านที่ไม่แออัดนะครับผมแต่ว่าอากาศแอบร้อนนิดนึงนะนี่แหละครับพระเอกแท้แดมบางสุดหล่อเขายกมาให้แล้ว นะครับผมอันนี้ที่ผมสั่งนะวันนี้ผมไปกินกับเลขาผมนะครับผม ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วเขาก็จะเสิร์ฟเส้นมาให้เรานะครับอือหือเป็นไงดูควันขึ้นแบบมาแบบร้อนๆเลยเนี่ยถ้าชิมไม่เป่าในปากพองนะครับผม เส้นให้มาสามอย่างนะมีเหลืองนะครับผมมีหยกแล้วก็เส้นเล็กนะ หรือว่าใครอยากจะกินแต่เส้นหมี่เส้นเล็กอะไรอย่างเดียวก็คิดว่าขอเขาได้นะครับผมอันนี้ไม่ได้ถามมาให้เหมือนกัน ลูกชิ้นก็เนี่ยฮะห้าหกลูกก็อืมเยอะอยู่เด้อ ไม่ธรรมดานะครับผม คนดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างมีหมดนะครับเป็นเครื่องในเครื่องนอกนะแล้วแต่นะ อ่าปอดตับนะครับผมเนื้อลูกชิ้นนะครับแล้วก็จะมีเป็นทุกถั่วงอกแล้วก็อ่าผักบุ้งมาให้นะครับ เนี่ยคนดูสักนิดนึงนะ วิธีกินก็คือแล้วแต่เลยนะ จะตักเส้นแยกมาใส่ถ้วยนะครับผมแบบผมเนี่ย ก็คือผมอยากกินหมี่หยกก่อนก็ตักหมี่หยกเข้ามาก่อนเลยนะ แล้วก็เอาน้ำราด ตักน้ำราดเราอยากจะกินตับกินม้ามกินลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ราดไปฟาบเข้าไป ตักมาอีกหนึ่งจ้วงฟาบเข้าไปลูกชิ้นมานะครับผม ตักมาอีกหนึ่งจ้วบก็จะเป็นพวกผักนะครับ ฟาบเข้าไป อีกจ้วบหนึ่งนะยังไม่เต็มถ้วย ฟาบเข้าไป อีกฟาบหนึ่งแล้วกัน ฟาบเข้าไป อีกฟาบไหม เอาอีกฟาบแล้วกัน เอาฟาบเข้าไป อืมพอยังจำไม่ได้เหมือนกัน เอายังไม่พอเอาไปอีกฟาบหนึ่งพอเถอะโอ้ตักซะเยอะเลย แงบอือหือ เอียงวะนี่ <laughs> นะครับ นี่เลย อ่ะดูวิธีการกินกินเหมือนกินทั่วไปเลย เนี่ย อือหือเป็นไง ฟินมากอร่อยนะครับผม ร้านเขาจะปิดช่วงอ่าสี่ห้าโมงนะ แต่เปิดปิดวันไหนเนี่ยต้องขออภัยจริงๆ ลืมถามมาให้นะครับผม อือหือ ฟังเสียงหน่อยไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะ อือหือ เนี่ยโชว์ลูกชิ้นไปทีนึง เออลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับผม ร้านอื่นนี่จะเป็นแป้งผสมนะครับผม แต่ร้านนี้ก็เหมือนร้านคนอื่นเขาแหละครับหยอกหยอกหยอก <laughs> อันนี้เป็นเนื้อแท้จริงเนื้อแท้จริงไม่ไม่มีแป้งเลยนะครับผม กินไปก็คือกัดไปเนี่ยไม่มีความรู้สึกถึงแป้งเลยนะ ลูกชิ้นที่เขาใช้นะครับผม เนี่ยโอ้โหกินแบบแม่บรรยะบรรยังอะดูพุงป่องแล้วเนี่ย จะลดความอ้วนก็ไม่ได้อีกทำคอนเทนต์กินไปแล้ว นี่ครับ เส้นที่สอง อันนี้คือเลขาผมกินบะหมี่เหลืองไปแล้วนะ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะ จริงๆผมก็ไม่ได้ชอบเส้นเล็กหรอก แต่ไม่อยากขัดใจเลขานะครับผม ก็เนี่ยตักกินดู มีอีกหลายเมนูนะให้เพื่อนๆได้ลองนะครับผม ถ้าใครกินหม้อใหญ่ไม่หมดแบบผมเนี่ย ก็สามารถสั่งเป็นถ้วยเล็กๆมากินได้นะ ก็ลองกินดูครับ รับรองไม่ผิดหวัง นะครับ อันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะ ลองดูลองดูก็ฝากไว้ด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวโอ่งคลองสิบหกนะครับผม กินกันหมดเกลี้ยงอะครับ บอกให้ <laughs> งับเขาให้ หมดแล้วนะ ถึงกระจุก อิ่มมาก